สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทรถเบนซ์นะครับ W202 นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทของแท้นะครับ แต่ของแท้นะครับ ปุ่มชำรุดนะครับ แล้วก็กดยากนะครับ ถึงกดได้ก็ต้องไปจี้ใกล้ๆนะครับ ถึงจะทำงานนะครับ ใช้งานค่อนข้างลำบากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทให้ลูกค้านะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบระยะความไกลนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทดสอบระยะความไกลของรีโมทนะครับ อันนี้ได้ค่อนข้างไกลเลยนะครับ สังเกตจากตัวไฟเลี้ยวรถนะครับ ล็อกครับ เปิดนะครับทีนี้ถอยไปไกลๆเลยครับได้หลายสิบเมตรนะครับ ถอยไปไกลๆเลยนะครับลองอีกทีครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวรถนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ กุญแจรีโมทก็กัดก้านกุญแจนะครับ แล้วก็มีโลโก้เบนซ์ตรงรุ่นทุกอย่างนะครับ ทดสอบนะครับ ได้รีโมททั้งหมด 4 ดอกนะครับ เสียบกุญแจบิด on สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งกุญแจรีโมทรถเบนซ์นะครับ รีโมทกดได้ไม่ไกล รีโมทเสีย รีโมทหายติดตั้งใหม่ได้นะครับ 082-616-6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวทดสอบกดในตัวรถนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ เรียบร้อยครับ